กำว่าอภัยอยู่ในจิตในใจ คนนั้นก็มีเจ้ากรรมนายเวร อันนี้เป็นสัจธรรมอยู่แต่ วันนี้ทุกคนมาสู่มาคารวะ เพื่อให้กลับกายเป็นอโหสิกรรม เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบารมีธรรม พระครูบาก็ขออนุโมทนาบุญที่ครอบครัวแม่เล็กวงคุณาผู้คนได้กระทำ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโต ปนาลโสยถามณีโจติระโสยถาระวิสังขาร ปีเก่าอธิกันโตก็ข้ามล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วยอดพญาวันได้มาจุจอดหอดถึงเติงตันวัดนี้หมายมีแม่เล็กวงกุณาพร้อมด้วยลูกหลานครอบครัวพร้อมด้วยนายถนอมพร้อมด้วยนางนงคานชัยวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวจุคนพร้อมด้วยนายสุรเชษฐ์นางกาญจนาธนนพคุณพร้อมด้วยครอบครัวจุคนได้น้อมนำมายังมาทุบุภาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ธูปเทียนพร้อมโดยนางอัมพานายสุภัสพร้อมโดยนายธนดลวงคุณาเป็นปฐมมูลศรัทธาได้น้อมนำมายังวัตถุตานเครื่องครัวตานพร้อมด้วยน้ำสุกันโทตกะ ข้าวมิ้นและส้มปล่อยมาสัจจะสุมาการวะธรรมลดน้ำและดำหัวแม้ว่าเจ้าทั้งหลายได้ประมาตัดนี้ก็มีธรรมเมตตาไว้หน้า เป็นปฏิกหะฮับเอาไว้แล้วกลับกลายเป็นห้องอาโหสิกรรมบุญอันเกิดจากการวะธรรมแม่นจะผาถนาเอาบุญกุศล ไว้กับตนกับตัวสวยสุขไปภายภาคหน้าเอาสุขเจ้าทั้งสามประการนั้นมีสุขในมนุษย์เมืองคนสุขเมืองบนสวรรค์จันฟ้า สุขฝั่งกำแน่อันมีในเวียงแก้วยอดพระนิพพานก็ขอสมสัจจะกำผาธนาตานจุเนื่องจุประการบุญเมื่อเจ้าได้กตะธิการแล้วเมื่อได้ลำงับ ดับหายเสียยังเคาะน้ำต่ำใต้เคาะเจ็บเคาะไหม้เคาะไข้เคาะหนาวเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะสิบสามน้ำสิบห้าเคาะไปหลังไปหน้าดับมวยมิ่งกาไกลตั้งแต่วันใหม่เดือนใหม่ปีใหม่ ยามใหม่ให้เจ้าจุ่งสุขกายสุขใจให้มีโจกมีใจให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้เจ้ามีโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามให้มีจะตาปีจะตาเดือนจะตาวันจะตายามให้เจ้าเจริญวุฒิให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนสะโอยและเศรษฐีให้เป็นผู้มีสติและปัญญาประกอบไปด้วยตีฆปัญญาเจวนะปัญญาวิสารตะปัญญาอยู่มีใจเดินทางให้เจ้าปลอดภัยมีโชคมีลาภมีชัยชนะปราบหมู่มารและศัตรูให้เป็นที่ฮักและเมตตาอินดูคุณแน่แก่คนและเทวดาให้คำจูพระพุทธศาสนาไปใจใจใจยะสิทธิพระนางลาภังสุขีภะกยังสุขังพระลังสีริอายุจวันโนจะโคกังวุธีจยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิภวันตุเตกุกุมโลจะมาลาตุนะกุลาอุอาโหสุขัง
อืม
อ้าวพระอาจารย์
ก็เคยมาเมื่อ
พระอาจารย์มหาเพชร ท่านเคยมากราบครูบาครั้งหนึ่งครับมา
กี่ปีละ
โอ้โหปีหกหนึ่งครับ
อ๋อหลายปี
หลายหลายปีแล้วไม่ได้มากราบครูบาหลายปีแล้ว
จบประโยคเก้าใหม่ๆจบด็อกเตอร์
แล้วตอนนี้ไปอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหนแม่ตอนนี้อยู่ไหน
เพิ่งจบด็อกเตอร์ครับท่านพระครู
ก็อยู่ที่เดิมครับ
วัดศรีเอี่ยม
ครับวัดศรีเอี่ยมสอน
ท่านเป็นพระอาจารย์สอนบาลีประโยคเก้าประโยคเจ็ดครับ สอน
เก้ากับแปด
อ่ะเก้ากับแปดครับ
ปีนี้
สมสมัยนั้นหนูวัดศรีเอี่ยมหลวงพ่ออะไรที่ดังๆ
ก็ หลวงพ่อองค์อาจ
องค์อาจ
อ่า แล้วท่านย้ายไงท่านจะไปสร้างอาณาจักรของท่านใหม่
อืม
ครับทีนี้ผมสอนแปดกับเก้า ที่ผ่านมาดีหน่อยได้ประโยคแปดมาเก้าลูก ได้ประโยคเก้ามาสาม
แล้วเก้าลูกแถวลูก
ครับโอ้โหนานๆจะได้ขึ้นมาเพิ่ง พอดีโดยมากก็เรียนเพิ่งทำด็อกเตอร์จบไปก็เลยเออโล่งหน่อยถึงได้มา
ราศีได้แล้ว
โอ้ แก่ครับไม่ได้ละไม่ได้ ครับก็
ความพร้อมมีแล้ว
ใช่ครับ ก็ โล่งอะบอกโอ้ไม่ได้มาเชียงใหม่หลายปีมากเลย
สงสัยจะตั้งไหนเดี๋ยวผมจะไปอยู่นั้น ส่งให้ท่าน
เพราะว่าทำโททำเอกต่อเนื่องเลย
เป็นยังเรา
โอ้โหเหนื่อยมาก
มันทางมาได้นี่ ก็เรียกยอดคนละ
กว่าจะจบปริญญาเอกหลายปี
เออ ยอดยอดคนแล้ว
ครับ
ครับ อืม
นะวันนี้เนี่ยมันมีไม่เยอะเนาะ
ใช่ครับ
ขอโทษว่าพุทธศาสนาเรานี่ขาดบุคลากร
ประโยค
มากครับ
ที่มีคุณภาพ
ส่วนส่วนใหญ่ก็เวลาจบแล้วก็สึกไปหมดนะครับไม่
ต้อง
อืม
ค่อย
แม้แต่นี่บ้านนอกเราไม่รู้อะไร
ไม่
ยะถายังไม่ถูกเลย
สำคัญ สำคัญมากหลวงพ่อวัดอาวุธนี่ท่านพูดเลยว่าภาษาบาลีเป็นภาษามีแบบแผน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รักษาแบบแผนให้
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสเลยเป็นเป็นหลักเป็นการนะเนี่ยสำคัญเลย
มัน
ครับ
คนนั้นไปรดน้ำดำหัววัด ราชบพิตร
วัดไหนนะครับอ๋อราชบพิตร
วัด วัดโพ
อ่าสมเด็จหนเหนือ
วัดสระเกศวัดปทุม
ปทุมคงคาเจ้านะภาค
ครูบาอาจารย์ยังชอบเลย
ครับ
โอ้ยแปดสิบแล้วเพิ่งเห็น เพราะครูบาเอาแบบเก่าเนาะ
ครับ
มีเมี่ยงมีหมากบุหรี่มี เราเอาแบบพื้นบ้านไป
ครับ
ครับ
ในฐานะคนเหนือ
อ๋อ
ท่านดีใจเราไม่เคยเห็น
ครับ
บางอย่าง ท่านด็อกเตอร์มันมองข้ามอะคนยุคใหม่อะ
เนาะใช่ครับ
เอา เอาธูปแพเทียนแพ อย่างเดียว
ใช่
แล้วขอโทษ อันใดก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ว่าเออมึงจะเอาประโยชน์แบบไหนมันทุกอย่างมันต้องมีประโยชน์แล้ว
ครับ
ของอริยะเจ้าทั้งหลายมีประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะแต่ดูไม่เป็นปฏิบัติไม่ถึงเลยไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
นี่สำคัญ
ใช่ครับ
เหมือนครูบาช่วงนี้ครับถ้าสังเกตเขามาลดน้ำดำหัว
อ๋อ
ถ้าเราสังเกต
ครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ถ้าไม่นับถือไม่มาหรอก
อ๋อ
ใช่
ดูไม่มีค่าแต่ล้ำค่า
ใช่
ครับ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
เออครูบาว่า อภัยเนี่ยคำว่าอภัยกับอโหสิเนี่ยสองคำเนี่ย
คู่กัน
เออถ้าตราบใดมีอภัยตราบใดมีอโหสิครูว่าไม่ต้องอุทิศหรอกเจ้ากรรมนายเวรมันมีแล้ว
<laughs>
ตราบใดที่ยังไม่อโหสิไม่อภัยเจ้ากรรมนายเวรมีตลอดอ่ะ
ครับ
ครับครับ
นี่ง่ายๆดอกคำง่าย
ครับใช่ใช่
ครับ
ก็อย่างว่าครับเด็กรุ่นใหม่เขาจะละเลยสิ่งสำคัญไปแล้วก็เลยหายหาย เป็นอย่างนั้นครับห่างเหิน
จริงว่าคนไทยมีบุญ
ครับ
เพราะเมืองไทยเป็นเมืองสร้างบารมี
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดเข้าข้างตัวเองกับชมพูทวีป
ก็ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ
ที่ที่ที่ความคลองอยู่
ครับ
นอกจากจะทำไม่ทำแค่นั้นเอง
แล้วก็เป็นเมืองพุทธพร้อมเคเท่าไหร่ ผมสอนมาเนี่ยรู้เลยครับ ตั้งแต่จบมาในสองจุดแปดมาตลอดเลย
ครูบาว่าท่านดรลองคิดดูมันมาจากตระกูลขอโทษเราไม่โทษก็โทษอยู่นะ
ครับ
ครับ
อืม แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติตระกูลแต่กูว่ามันก็เหมือนไก่เนาะถ้าไก่ไหนดีเขาก็ยัง
อ่า
ก็เป็นพันอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ยังยังมี บางครั้ง เหมือนเด็ก
ครับ
ทางเหนือเราคนที่ไปบวชมีว่าหนึ่ง ฐานะยากจน
อืม
สอง พ่อแม่หย่าร้างปัญหาครอบครัว สาม เกเร
อ่า
ไปไหนไม่รอด
ครับประมาณนั้นนะครับ
เอาเราเลย สมัยก่อนเราไม่ได้บุคคลแบบนี้สมัยก่อนได้ศรัทธาเหมือนท่านดรวันเมื่อกี้
ครับ
คือคนศรัทธา
ครับ
บางครั้งลูกมีสี่มีห้าก็ต้องเอาไปถวายไว้กับศาสนาหนึ่งคน
ครับ
อืมแต่สมัยนี้ปัญหาหมู่นี้ไปบวชกัน เมื่อเราได้บุคคลคนนี้เข้าไป
<laughs>
ปัญหามันก็ติดมันไปด้วยก็มีนะ
ก็ก็ก็เป็นทำนองนั้นนะครับมันมีบ้างครับคือบางทีพ่อแม่ก็
อืม
ฝากวัด ก็มีอยู่ครับ เอ๊ะเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาครูบาครบหกห้ารอบนะครับ
ยี่สิบ
นี่พอดีผมแต่งไว้ล่วงหน้าเมื่อเมื่อคืนโค้ดเลขให้แต่งกลครับเดี๋ยวอ่านให้ครูบาฟังแต่ว่าถ้าได้เจ้าคุณก่อนอันอีกเรื่องนึง <laughs> นี่แต่งเดี๋ยวอารมณ์กวีขึ้นครับอาจารย์ครูบา นี่แต่งมาเนี่ยเกือบหกพันเรื่อง
หกพันเรื่องท่านท่านแต่งถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
อารมณ์กวีเกิดขึ้นเพราะ
แต่งสอนแต่งฉัน
ท่านสอนแต่งฉันภาษามคธ
อ่ะเดี๋ยวมันแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาวันหลังแล้วเพราะมันอีกยาว